สวัสดีค่ะ ตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเอาตำแหน่งที่หนึ่ง <laughs> ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่หนึ่งมาดูซิเกิดอะไรขึ้น เป็นผู้ชายปะโอ้โหผู้ชาย ใช่เลยล่ะ โอ้โห คือผู้ชายคนนี้เหรอเขารู้สึกผิดนะ รู้สึกผิดบาปมากที่เขาเป็นคนที่แบบมั่งมีศรีสุขเป็น King of Pentacle นะ แต่เขาอะทำให้คุณนะ รู้สึกแย่กับการกระทำของเขา และคุณก็ต้องเดินหนีออกไปชีวิตของเขาใช่ปะการที่คุณ เนี่ยใช่ไหมคือเขาอยากจะขอโทษขออภัยขอขมาคุณนะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยที่เขาทำให้คุณเดินจากไปใช่ปะจากที่เขามีนะ มีเงินมีทองนะ แต่เขาไม่ช่วยเหลือคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกขาดแคลน คุณต้องเดินออกไปจากชีวิตของผู้ชายคนนี้ เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เขาไม่สนใจใยดีคุณนะ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วคุณเป็นยังไง คุณก็เป็น strength คุณเป็นทั้ง strength คุณเป็นทั้ง the sun คุณเป็นทั้ง Queen of Wands คุณเป็นทั้ง the Magician คุณเป็นทั้ง the Empress คุณได้หมด คือคุณมีไพ่หลายใบมากที่เป็นของคุณ ของเขามีเท่าไหร่เอง ของเขาเหรอ Justice ไพ่คือไม่ได้รับความยุติธรรม หรือได้รับความยุติธรรม ของเขาก็ King of Pentacles เหรียญคือ King of Pentacles นี่ก็คือแบบมีเงินมีทองนะ แต่ว่าของคุณเยอะกว่า ของคุณมีความเข้มแข็งในตัวเอง คือความอุดมสมบูรณ์ของคุณคือเกิดจากความเข้มแข็งภายในของคุณ ภายในจิตใจของคุณ ที่คุณสื่อออกมาทำออกมาแสดงออกมาทำให้เกิดเป็น The Empress ไง The Empress กว่าจะผ่านการที่จะเป็น The Empress นะ ต้องมีขบวนการหลายขบวนการคือกระบวนการการเติบโตเจ็บปวดรวดร้าวร้องไห้เสียใจผ่านเรื่องทุกข์ร้อนระทมกว่าจะเข้มแข็งอ่ะกว่าจะมาเป็น The Empress กว่าจะมาเป็น The Sun อ่ะ คือยากลำบากกว่าเขาอ่ะเขาเกิดมากับ คือเขาเกิดมาแล้วเขาเป็นอย่างนี้เลยอ่ะเขาเป็น The King of Pentacles เลยไง คือเขาไม่ชีวิตเขาไม่ต้องทำอะไรเลย เกิดมาก็คือมีสิ่งนี้เลยไงเขาก็เคยไม่ค่อยรู้สึกอะไร ไม่ค่อยรู้สึก ไม่รู้สึกอะไรเลยว่า ความการเติบโตที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไงใช่ไหมก็เลยนั่นแหละ เดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังร้อนมากเลยคุณแม่ค่ะ นั่นแหละเขาก็ต้องการที่แบบก็เสียใจนะแต่อยากจะมาขอโทษขออภัยขอขมาคุณนะ แต่เขาได้แค่คิดทำไม่ได้เพราะว่าท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ยินยอมให้มา หรือเขาอาจจะไม่กล้าแบกหน้ามาหาคุณ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันร้ายแรงกับคุณมากเลยนะเขาทำไว้กับคุณอะเจ็บแสบเจ็บปวดรวดร้าวมาก มาดูตำแหน่งต่อไป ว่าเขาทำอะไรบอกไปเลยนะคุณคือ The Sun เขาน่ะเหรอเขาสู้คุณไม่ได้หรอก แต่เขาคิดว่าเขาอะที่หนึ่งเบอร์หนึ่งแต่คุณอะคือเบอร์หนึ่งคุณอะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน แต่เขาเป็นคนที่แบบ ใช้ไม่ได้อ่ะมาดูตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่สองค่ะ